สวัสดีครับ แนะนำวิธีการ calibrate เครื่องนะครับผม calibrate ก็คือการตั้งค่าให้เซ็นเซอร์มันตรวจจับกระดาษอีกทีหนึ่งนะครับ กรณีที่กด feed แล้วมันไม่ตรงดวง หรือว่าพิมพ์แล้วมันไม่ตรงดวงนะครับ ไม่ตรงรอยฉีกนั่นเองนะฮะอันดับแรกนะครับ ให้เรากดปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องไปเลยสติกเกอร์เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ปิดเครื่องเสร็จแล้วให้กดปุ่ม feed เนี่ยค้างไว้นะครับ ค้างไว้ยาวๆเลย อีกมือหนึ่งก็ไปเปิดเครื่องโดยที่ไม่ต้องปล่อยปุ่ม feed นะ เปิดเครื่องไว้เลย นะครับ ยาวๆนะครับจนกว่ามันจะพิมพ์กระดาษออกมานะฮะแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะพิมพ์ออกมาเป็นเหมือนชาร์ตอะไรสักอย่างออกมานะครับ นี่แล้วมันก็จะตรงดวงเลยนะครับ มันจะตรงรอยฉีกเลย test เบื้องต้นโดยการกดปุ่ม feed หนึ่งครั้ง มันต้องตรงละ นี่มันจะตรงเปี้ยเลยครับ ตรงรอยฉีก แต่กดอีกทีหนึ่งก็ตรง โอเค ถ้าทำแล้วไม่ตรงนะครับ ก็ทำอีกทีหนึ่งนะครับ อีกสักทีหนึ่งแบบนี้นะครับ แค่นี้เลยนะครับสำหรับการ calibrate เครื่องนะครับผม ขอบคุณครับ